มีเยาวชนไปเข้าค่ายกับคณะก้าวหน้าที่โคราชวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการส่งข้อมูลการเข้าค่ายที่ชื่อว่า Awaken Land the Series เนี่ยมาให้กับแอดมินของวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไร
ฮะ
ซึ่งตอนนี้เขากำลังตรวจสอบข้อมูลต่างๆอยู่ ว่าค่ายนี้จะเป็นเหมือนค่ายล้างสมองหรือไม่
ฮะ
อันนี้ขับเคลื่อนไปเนี่ยคู่ขนานกันช่วงประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายนก็เป็นช่วงที่ ขับเคลื่อนเรื่องของพรบนิรโทษกรรมคุณชัยธวัฒน์
อ่ะ ทีนี้ดูชื่อดูชื่อผู้เข้าเสวนาหน่อย
ไปดูรายชื่อ เมื่อกี้พูดชื่อคุณชัยธวัฒน์ใช่ไหม
ฮะ
ในรายชื่อคนที่เสวนานอกจากที่จะมีธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าแล้วยังมีชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลมีกุลธิดารุ่งเรืองเกียรติอดีตสสพรรคอนาคตใหม่มีคำพองเทพาคำหรือหมอแคนสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมีไผ่ดาวดินจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษามีวรยุทธ์มูลเสิร์ชผู้อำนวยการค่าย Awaken Awaken Land มีกตัญญูหมื่นคำเรือนหรือป่านทะลุฟ้ามีพินิจทองคำหรือจอชกลุ่มพิราบขาวเพื่อมวลชน
ฮะ
นี่รายชื่อที่ถูกเปิดเผยมาจากแอดมินของวันนี้ก้าวไกลโกงอะไร
แล้วคุณสถาพรคุณผู้ชมคุณม่วยจำได้ไหมครับว่าก่อนการเลือกตั้งเนี่ยสิบสี่พฤษภาคมเนี่ย
ค่ะ
มีการนำคลิปที่นายธนาธรไปพูดกับเยาวชนในลักษณะแบบนี้
อ่าถูก
และคำว่าปาตานีก็หลุดออกมาจากการเสวนานั้นครับ
ใช่ อ่า
และ มีนักวิชาการจับผิดได้ว่าเอ๊ะไอ้เรื่องของเอ็นร้อยหวาย
อืม
ที่ร้อยนู่นร้อยนี่ลาดอาณาไม่ใช่ลาดอาณาจักรโทษทีอาณาจักรปาตานีเอ๊ะเรื่องที่พูดกันในนั้นมันไม่ได้เข้าข่ายของความมีมีมูลเขาความเป็นจริงสักเท่าไหร่
ค่ะ ถูกต้องใช่ อ่า
เนี่ยเอามาให้ดูว่า เวลาไปเนี่ยมันจะไปเป็นขบวนอย่างนี้คุณผู้ชม
ก็ดูรายชื่อก็เห็นก็ชัดแล้วนะ
ให้เห็น ให้เห็นนะ
อ่า